อุ้ยทุกคน ว้าว ทุกคนจ๋า อุ้ยเราจะตั้งกล้องตรงไหนล่ะ ตรงนี้แหละเนาะ ใหญ่สุดของของรอบนี้ค่ะป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งอีกกล้องหนึ่งก่อน เอ้ย อันนี้แหละ ทุกคน สวยมาก ใหญ่สุดของของวันนี้เลยค่ะ วันเดินมาเนี่ย อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ ว้าว ทำไงล่ะ โอ้ย อยากได้คลิปด้วยอ่ะ ทำไงล่ะ ทุกคน หามุมสวยๆก่อน นานๆทีเราจะเจอแบบนี้โอ้ย งามเนาะ ขออนุญาตดึงกล้อง GoPro ออกมาทำคลิปก่อนนะคะ ป๊าดป้าป้าแม่แม่แชร์เร็วแชร์เร็ว น้องดิ๊กมามามา ขอแชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยเร็ว ยังไม่เก็บนะ จนกว่าจะมีคนดูครบ หนึ่งพัน คนนะ นั่งรอคนดูก่อน
นี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
กรี๊ดอ่ะ อันนี้กรี๊ดนะ นี่กรี๊ดแล้วนะ สวยมาก น้องดิ๊กมาพอดีกลุ่มนี้เลยนะ อันนี้คือสวยที่สุดของวันนี้ค่ะทุกคนจ๋า นี่ โอ้ย สะออนก่อนน่ะ ขอสะออนก่อนน่ะ สวยมากเลย สวยจริง สวยจริง โอ้ยทุกคน ไซส์นี้คือฟินเลยจ้า พรุ่งนี้วันจะขึ้นเขาป่าล้านวิวนะคะ ต้องปีนขึ้นไป วันนี้ยังเหนื่อย ยังไปยังไปไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแน่นอน ถ้าเห็ดออกแบบนี้นะ นี่มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นี่จ้า เริ่มแห้งแล้วด้วยดูค่ะ อากาศร้อนมาก เนี่ยดูสิคะ เห็ดจะไม่โต เห็ดจะแห้ง โอ้ยทุกคน ดีใจมากเลยค่ะ ที่ตัดสินใจไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมนี่ อันนี้คือกลุ่มที่สวยที่สุด วันเดินมาเป็นชั่วโมงที่สามแล้วนะทุกคน ออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเลยค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย เก้าสิบ สิบเอ็ดเนี่ย เก้าสิบ สิบเอ็ด เข้าชั่วโมงที่สี่แล้วค่ะ ได้เห็ดไปประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มันสำหรับการเก็บขายคือเรียกว่าไม่คุ้มค่ะ แต่ว่าสำหรับการมาเก็บแบบฟินนะคะ ราคาเห็ดได้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าความสุขอะค่ะ โอ้ย ทุกคนเอ้ย หลักล้าน ความสุขหลักล้าน โอ้ย <laughs> เอ่อ นั่งไปแล้วขามันโดนไม้ทิ่มค่ะ ร้องโอ้ยเลย เนี่ยแห้งค่ะ โอ้ยทุกคน โอ้ยดีใจอ่ะ ดีใจที่ ที่มาเจอสองกลุ่มนี้ให้ทุกคนได้ชมนะ เห็ดต้นฤดูก็แบบนี้แหละทุกคน ความสุขของคนเก็บ จะกรี๊ดกราดจะดีใจนิดนึงนะคะ นี่คือคลิปแรกของปีนะคะ ที่ป้าป้าแม่แม่รอ มาแล้วมาแล้ว ดู สวยจริง ฟินมาก โอ้โห ทุกคนไม่น่าเชื่อเลย ตะกร้าเราเห็ดเยอะขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนชมนะคะ เก็บกลุ่มนี้คือตะกร้าเราเห็ดเยอะขึ้นมาทันที จะดูต่อหรือจะพอสำนี้ เอ้า ขอ ขอเสียงหน่อยค่ะ ทุกคนจ๋า